สวัสดีครับ อ่า มาแนะนำแนะนำสมาชิก ที่เลี้ยงไว้นะครับ มีเป็นไก่ซิลกี้ พอดีตั้งไอ้เพจ ไม่เป็นเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรไม่เป็น ก็เลยลองถ่ายลงดูก่อนนะ ไก่ที่เลี้ยงนะครับ เป็นไก่ซิลกี้นะครับซิลกี้มีหลายสีอยู่ลูกตัวน้อยๆก็มีนะครับ ตอนนี้ตัวเล็กๆ มี จับจองมีมีเจ้าของก็จองไว้ประมาณ คู่คู่หนึ่งเพราะว่าขายได้คู่เดียวที่เหลือยังเล็กอยู่ แล้วก็มีพวกไก่เตี้ยนะครับ เลี้ยงเพราะความชอบฮะใครชอบใครสนใจทักคุยกันได้ นะครับ นั่นเป็นซิลกี้ขนกลับนะครับพอดีย้อมสีมันย้อมกับสีผสมอาหารนะฮะไม่อันตรายนะฮะ ไก่ก็ไม่ไม่เครียดด้วย ดูดูแล้วลองย้อมมาสองตัวละ เขาไม่เครียดเท่าไหร่ธรรมดาจะเป็นสีขาวนี่ย้อมมาเป็นสีเขียวอ่อนๆหน่อย ตัวข้างในนี้เป็นสีขาวนะครับ <laughs> ย้อมเป็นสีเหลืองไม่มีอะไรจะเล่นนะฮะแต่ไม่อันตรายนะครับ ไม่อันตราย คู่นี้นี่เป็นซิลกี้ฮะ กำลังไข่อยู่ นะครับ